ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม identityv Oh my god วันนี้เกมก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พร้อมกับ skin e-sport ที่สามารถซื้อด้วยเกลือได้นะจ๊ะ ก็เป็น skin นาอิบแบบนี้เลยนะจ๊ะ อุ๊ย เดี๋ยวนะ ก็เป็น skin นาอิบแบบนี้เลยนะจ๊ะ อุ้ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะจ๊ะ ก็ โอเคอยู่นะจ๊ะ จริงๆก็อยากได้ skin นู้นแหละ แต่แบบมันใช้เสียงสะท้อนซื้ออ่ะทุกคน ก็คือหน่อยก็คือฉัน มีงบเท่านี้ก็เลยแบบ มารีวิว skin นี้นะจ๊ะ ก็ skin นี้ก็เลิศอยู่นะจ๊ะ ฉันว่าผ้าคลุมสวยดีเนาะ แต่ทำไมมันดูแข็งๆ ไม่รู้ว่าในเกมจะแข็งไหม ก็จะไปเสียเวลาเนาะทุกคน ถ้าใครอยากได้ skin นี้ก็อย่าลืมไปเติมกันนะจ๊ะ กับร้านพ่อมด Clever Pay เดี๋ยวเราไปแนะนำร้านก่อนไปดู gameplay กันเลยดีกว่า ไปดูกันเลย
CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน Oh my gosh คลิกเลย cleverpaygame.com เติม identity V ใช้เพียงแค่ UID ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้มนำโค้ด CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ว้ายลดเกิน เปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ
แหมห้องก็มาแล้วก็ เห่อ skin กันเลย ว้ายอีนี่แรงมาก อีนี่แรงสุด ไม่คุยด้วยขอบล็อกการใช้งานนะคะบล็อกการใช้งานไม่สามารถติดต่อได้ ให้ฉันเล่นหน่อยเถอะอย่ามาโซสวยกันเลยได้โปรดเดี๋ยวฉันจะเล่นให้เต็มที่ ได้โปรดเชื่อใจฉัน ว้าวเกิดมาแล้วนะจ๊ะทุกคน ทุกคนว่าผ้าข้างหลังมันจะพิวปะ มาดูกัน 1 2 3 โอ้ my god ก็ได้อยู่นะเนี่ยนึกว่ามันจะแข็งโป๊ก โอ้ยก็ตกใจหมดเลยเห็นในอันนั้นหน้าเปิดตัวนึกว่ามันจะแข็งคุณนะ นะคะแล้วเป็นตัวปั่นแล้วก็ปั่นไปนะคะเดี๋ยวเพื่อนลมเดี๋ยวต้องไปช่วยนะคะนี่ ก็ได้อยู่นะคะทุกคนอยากให้นางเอาหมวกลงอ่ะ ถ้าเอาหมวกลงก็น่าจะเท่อีกแบบเนาะ อันนี้มันจำเจกันนะนาอีฟใส่หมวกอะไรแบบเนี้ยใส่ฮูดใส่ อะไรแบบเนี้ยมันจำเจเกิน ว้ายแล้วเป็นโอเปร่าด้วย วัตถุโบราณหวังว่าเธอจะสุกได้นานที่สุดในปัตตภีนะ เพราะว่าเธอมีไม้ตะบองข้าวหลามฉันเชื่อว่าเธอทำได้วีเจเด็ดเธอทำได้ แล้วก็ปั่นไปเลยนะคะทุกคนเราเป็นตัวช่วยนะคะชีวิตเกิดมาเพื่อปั่นแล้วรอเพื่อนล้มแล้วก็ไปช่วย นี่ไงเราไปช่วยเองอย่าเคลื่อนไหวฉันจะช่วยคุณ อย่าบอกนะว่าโดนไล่เครื่องอ่ะ จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยฉันเห็นเพื่อนวิ่ง เดี๋ยวนะขี่โอเปร่ามัน บิงเอาเลยเหรอ กลับมาละ มันไปไล่ใครอ่ะมันไม่เอาหรอ ฉันมาแล้วไป go go let's go ฉันปั่นเครื่องนี้ต่อเธอวิ่งเข้าบ้านไปเลยนะตรงนั้นเครื่องเก่าฉันเดี๋ยวฉันปั่นตรงนี้ต่อ อุ้ยแล้วคือโอเปร่าไม่อุ้มหรอคือนางตีลมแล้วนางก็ไปเลย นี่อุ้ยฉันชอบผ้าคลุมนางอ่ะสวยเกิน คุณนา สำหรับส่วนตัวนะคะนี่คือการรีวิวส่วนตัวนะคะหนังหน้าพี่ยังไม่ให้แต่ผ้าคลุมคือสวยเกินนะคุณนา โอ้ยสวยอ่ะ เพื่อนเริ่มละเพื่อนเริ่มละ เดี๋ยวเรารอช่วยค่ะ ไม่ต้องเศร้าไป ผีมันเสียเวลาไปตั้ง2เครื่อง โอ้ยนางจะไปช่วย หวังว่าจะไม่เป็นตายร้ายดียังไงนะฉันปั่นก่อน โอ้ยเดี๋ยวนะมันบั๊กเหรอดูนะอันนี้คือปลอกแขนตอนปั่น ปลอกแขนหาย What ทุกคนปลอกแขนมันหายอ่ะ จะบ้า อุ้ยเขาซับกันซ้ำเลยฝั่งนั้นอะ คืออะไรเอ่ย ตานี้ก็น่าจะ easy อีใจแล้วนะ ไหน skin ไม่มีเอฟเฟกต์นะอ๋อนึกว่า skin จะมีเอฟเฟกต์ซะอีก skin ไม่มีเอฟเฟกต์ โอ้นี่ต้อง Avengers Endgame แบบนี้เราต้องไปช่วยเว้ย มันถึงจะสนุก เดี๋ยวนะมันมองอ่ะมันแอบมองแล้วอ่ะดูสิ มันแอบมองอ่ะมันแอบมองอ่ะ ฉันมีลูกรักบี้ เข้าใจว่าเธอมีลูกรักบี้อ่ะแต่คนเข้าไปช่วยอ่ะ คุณนะ คุณนะ อันตรายมากร่วมมือกันช่วยเหลือ ไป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  ไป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  ไปไปไป โอ้ยมันจะเอา สวยสวยสวย ไปเปิดประตูฝั่งนั้นไปเปิดประตูฝั่งนั้น โอ้ยไปเปิดประตูฝั่งนั้น คือตีเราคือแบบเลิศเกินอ่ะนักแข่ง COA เวอร์ เราจะรอดแค่3ไม่ได้เราต้องรอด4นะคะ พูร่าอยู่ใกล้ๆฉันพูร่าอยู่ใกล้ๆฉันอุ้ยฉันได้ปลอกแขนเพิ่มเลิศเลย
ตาแดงจะหมดแล้วเดี๋ยวฉันไปบล็อกให้แม่นาง แม่นางอย่าเพิ่งล้มนะตี อุ้ยมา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  ไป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  เฮ้ยไปไป ไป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 วิ่งตรง ไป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  ไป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  อุ้ยฉันจะออกได้ปะ เฮ้ยออกไม่ทันออกไม่ทันออกไม่ทัน ออกไม่ทัน อย่าเพิ่งออกกันนะทุกคนอย่าเพิ่งทิ้งฉัน ตบไปค่ะทุกคนหนีหนีหนี สงสารนะ คุณอา บ๊ายบายแล้วครับเบลล่า ว้ายลดเกิน ฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ my god ทุกคนแท้นางไม่มีเอฟเฟกต์ skin เนาะก็เสียดายอยู่นิดนึง สิ่งที่สวยสำหรับฉันคือผ้าคลุมข้างหลังเนาะอันเนี้ยติ่งแนทนางข้างหลังเนี่ย ก็คือสวยชอบมันพริ้วดีเนาะ แล้วก็คือหน้านางก็หล่ออยู่นะถ้าเอาแบบผ้าคลุมคลุมหัวข้างหลังออกก็คือน่าจะหล่อสุดๆเลยเนาะเสียดายไปนิดนึงแล้วคือดูเข็มขัดเหมือนเข็มขัดนักมวยเลยอันนี้ขอรีวิวหน่อยเถอะเหมือนเข็มขัดนักมวยเลยอ่ะ <laughs> หน่อยเกินนะก็ถือว่าเป็น skin ที่โอเคอยู่นะคะ ก็แล้วก็มันจะมีอีก skin หนึ่งใช่ไหมเป็น skin e-sport ที่มาจากอนาคตเนาะก็คือเป็นไม่มีที่ติอันนั้นคือสวยมากแล้วเกมก็เอามาขายเป็นกระดุมแดงถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมไปซื้อนะคะ แต่นี่ขอ bye ก่อนไปก่อนแล้วนะ ไปแล้ว bye bye